สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาดูเนื้อทองเหลืองกันนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม เนื้อทองเหลืองเขาจะประมาณนี้นะครับ พอดีช่วงนี้กำลังหาแสงอยู่นะครับว่าจะให้เข้ากับเนื้อองค์พระแท้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์นะครับ พิมพ์เศียรแหลมเกศตูมนะครับ คุณผู้ชมนี่นะครับ ตรงนี้เกศจะตุ่มๆนิดนึงนะครับ เขาเรียกกันว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้เนื้อดินนะครับ เนื้อดินนี้ถูกสร้างมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ มาดูองค์ที่สองกันบ้างนะครับ คุณผู้ชม ตัวนี้ผมเรียกพิมพ์เกศเอียงนะครับ พิมพ์เล็กเกศเอียง พิมพ์มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ ต้องดูในคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับ เนื้อทองเหลืองก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ผ่านการใช้งานมาหลายท่านนะครับ ก็ตกมาอยู่กับผมนะครับ ก็รู้สึกว่าจะนานแล้วนะครับ พอสมควรนะครับ ก็สภาพแบบนี้ก็รับเช่าอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พุทธคุณก็โดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีเนื้อค่อนข้างของมีเนื้อของเหล็กไหลนะครับ อยู่ในส่วนของเนื้อดินนะครับ ถ้าท่านบางเห็นไหมครับ บางเศษจะมีของเนื้อของโลหะนะครับอยู่ เห็นไหมครับ บางตนก็จะมีเห็นจุดสีดำๆไหมครับ จะมีแร่ของเหล็กไหลอยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีเศษของเนื้อทองแดงอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะครับ ในมวลสารของยุคเก่าๆนี้สุดยอดนะครับ เรื่องพุทธคุณนี้โดดเด่นมากในด้านเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันครบถ้วนเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ